สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมพิพิธภัณฑ์สิรินธรที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตามมาเลยนะครับ ตามเข้ามาเลยนะครับ ราคาเข้าชมนะครับ ผู้ใหญ่ห้าสิบบาท เด็กไทยยี่สิบบาท ฟอริจินอันเอียงเนี่ย ชาวต่างชาติ ผู้ใหญ่ร้อยห้าสิบเด็กเจ็ดสิบบาทครับ
พิพิธภัณฑ์สิรินธร เดิมเป็นศูนย์วิจัยไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าว ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยพบโครงกระดูกของไดโนเสาร์กินพืช ภูเวียงโกซอรัส สิรินธรเน่ ในบริเวณที่เป็นหลุมขุดค้นจากปัจจุบัน โดยพระครูวิจิตรสหัสคุณ เจ้าอาวาสวัดสักกวัน ตั้งแต่ปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นต้นมา คณะสำรวจไดโนเสาร์จากกรมทรัพยากรธรณี จึงได้เริ่มทำการขุดค้นอย่างเป็นระบบ และพบว่าภูกุ้มข้าวเป็นแหล่งที่พบโครงกระดูกไดโนเสาร์กินพืชที่มีความสมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทย มีการพบโครงกระดูกไดโนเสาร์ขนาดต่างๆ เป็นกระดูกชนิดกินพืชมากกว่า เจ็ด ตัว จำนวนกระดูกมากกว่า เจ็ดร้อย ชิ้น ที่สำคัญคือพบชิ้นส่วนของหัวกะโหลก ฟัน และกราม และโครงกระดูกที่เรียงรายต่อกันเกือบจะสมบูรณ์ทั้งตัวอยู่ด้วย โครงกระดูกทั้งหมดอยู่ในชั้นหินวางตัวอยู่บนไหล่เขาของภูกุ้มข้าว ซึ่งมีรูปร่างคล้ายลอมฟาง มีความสูงประมาณ สองร้อยสี่สิบ เมตร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จมาทอดพระเนตรซากกระดูกไดโนเสาร์ ทรงจัดตั้งโครงการพัฒนาพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าวขึ้น โดยให้มีการสร้างอาคารหลุมขุดค้นชั่วคราว เพื่อใช้ป้องกันซากโครงกระดูก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กรมทรัพยากรธรณีได้สร้างอาคารวิจัยขึ้น โดยมีพื้นที่ใช้งานจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตร เพื่อใช้เป็นสถานที่ทำการอนุรักษ์ศึกษาวิจัย และเก็บรวมซากดึกดำบรรพ์ที่สำรวจพบได้ในประเทศไทย ในปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบ ได้เปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบ ศูนย์ศึกษาวิจัยและพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูกุ้มข้าว หรือพิพิธภัณฑ์สิรินธร โดยถือเป็นศูนย์วิจัยเกี่ยวกับไดโนเสาร์และพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์แห่งแรกของประเทศไทย โดยได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ว่าพิพิธภัณฑ์สิรินธร พิพิธภัณฑ์สิรินธร มีอาคารจัดแสดงนิทรรศการจำนวนสองอาคาร อาคารแรกจัดแสดงสองส่วน คือนิทรรศการถาวร และนิทรรศการชั่วคราว เริ่มจากชั้นที่สอง ใช้โถงพิพิธภัณฑ์เป็นพื้นที่ประชาสัมพันธ์ บริเวณโถงมีการจัดแสดงหุ่นจำลองไดโนเสาร์สยามโมไทรันนัส อีสานแอนซิส และข้อมูลเกี่ยวกับธรณีวิทยาของประเทศไทย ภายในนิทรรศการถาวรแบ่งพื้นที่ออกเป็นแปดโซน ซึ่งประกอบหัวข้อดังนี้ครับผม โซนที่หนึ่ง จักรวาลและโลก จัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับจักรวาล โลก สิ่งมีชีวิต รวมทั้งไดโนเสาร์ ซึ่งถือกำเนิดมานานแล้ว โซนที่สอง เมื่อชีวิตแรกปรากฏ จัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์เมื่อราว สามพันสี่ร้อย ล้านปีก่อน เป็นช่วงที่ดาวเคราะห์ร้อนจัดและปั่นป่วน เนื่องจากภูเขาไฟระเบิดและการพุ่งชนของอุกกาบาต โลกค่อยๆเย็นตัวลง ทั้งบรรยากาศและน้ำช่วยนำทางไปสู่การพัฒนาการของสิ่งมีชีวิต โซนที่สาม พาลีโอโซอิก มหายุคแห่งวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต จัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับมหายุคพาลีโอโซอิก ซึ่งมีระยะเวลาประมาณ ห้าร้อยสี่สิบสอง ล้านปีก่อน โดยแบ่งออกเป็นยุคต่างๆ มีการจำลองของสภาพภูมิประเทศที่เคยเกิดขึ้นในยุคนั้น พร้อมทั้งหุ่นจำลองของสัตว์ดึกดำบรรพ์ในยุคต่างๆ โซนที่สี่ มหายุคโซโซอิก จัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับมหายุคโซโซอิก ซึ่งอยู่ในช่วงเวลา สองร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึง หกสิบห้า ล้านปีก่อน โซนที่ห้า วิถีชีวิตไดโนเสาร์ จัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับไดโนเสาร์โดยเฉพาะ เช่น ลักษณะของไดโนเสาร์ชนิดต่างๆ การกินอาหาร การล่าเหยื่อ การป้องกันตัว โซนที่หก คืนชีวิตให้ไดโนเสาร์ จัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับนักบรรพชีวินวิทยา ซึ่งทำงานศึกษาอนุรักษ์ซากดึกดำบรรพ์ทั่วโลก โดยมีการเล่าเรื่องราวผ่านจอวิดีทัศน์ แสดงเหตุการณ์จำลอง โซนที่ เจ็ด ซีโนโซอิก มหายุคแห่งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม จัดแสดงวิวัฒนาการของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แบ่งออกเป็นเจ็ดสมัย คือ สมัยพาลีโอซีน สมัยอีโอซีน สมัยโอลิโกซีน สมัยไมโอซีน สมัยไพโอซีน สมัยไพลสโตซีน และสมัยโฮโลซีน โซนที่ แปด เรื่องของมนุษย์ จัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับวิวัฒนาการของมนุษย์ และการสร้างอารยธรรมของมนุษย์ ผ่านวัตถุจัดแสดงต่างๆ เช่นโครงกระดูกจำลองของมนุษย์โบราณ ภาพวาด ภาพถ่าย แผนผัง และวิดีทัศน์
ขอบคุณที่รับชมจนถึงตอนนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็กดไลค์นะครับ กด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 ให้มันถึงเก้าเก้าไลค์ตามรูปเลย แล้วก็กด Subscribe นะครับ จากทำให้ปุ่มสีแดงเป็นปุ่มสีเทาแบบนี้เลยนะครับนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ